อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูยำปลากระป๋องทอดกรอบ อร่อยแบบไม่ธรรมดา วิธีทอดปลากระป๋องง่ายๆ สูตรน้ำยำจี๊ดจ๊าด เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นำตะไคร้มาหั่นซอย หั่นหอมแดง นำใบมะกรูดมาวางซ้อนทับกัน จากนั้นแบ่งครึ่งแล้วมาหั่นซอย หั่นพริก หั่นมะนาว นำปลากระป๋องมาเทใส่ถ้วย นำเนื้อปลากระป๋องมาคลุกกับแป้ง ค่อยๆ ใช้มือคลุกให้ทั่วชิ้นปลา คลุกไปมาเบาๆ เมื่อคลุกทั่วชิ้นปลาแล้วนำไปทอดได้เลย ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่เนื้อปลาที่เราชุบแป้งก่อนหน้านี้ลงไปทอดได้เลย ค่อยๆ ใส่ลงไป เมื่อปลาเริ่มเซ็ตตัวพลิกอีกด้าน สีสวยได้ตามที่ต้องการแล้วตักขึ้น สะเด็ดน้ำมัน ต่อไปทำน้ำยำราด อันนี้คือน้ำยำปลากระป๋อง ใส่น้ำปลา ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็พริก คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นบีบมะนาวเพื่อความเปรี้ยวแซ่บ คนให้เข้ากันอีกรอบ นำเนื้อปลาที่เราทอดก่อนหน้านี้นำมาวางจัดเรียงให้สวยงาม จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วราดด้วยน้ำยำ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูยำปลากระป๋องทอดกรอบ อร่อยแบบไม่ธรรมดา วิธีทอดง่ายๆ สูตรน้ำยำจี๊ดจ๊าด ลองทำตามกันดูนะคะ